เอาล่ะ ครัวปลากระป่าน และ ฉันเอง go เข้ามาค่ะ เต้นทำไมอ่ะ
ผัดเผ็ดปลากดคังค่ะ
มาแล้วจ้า อาหารเอ่ยได้ว้าวเมนูนี้คืออะไรคะ
ต้มยำปลากดคัง
ต้มยำปลากดคัง อันนี้อะคะ
ผัดเผ็ดปลากดคังใส่หน่อไม้ค่ะ
ผัดเผ็ดปลากดคังใส่หน่อไม้ อันนี้อะคะ
ปลากดผัดพริกไทยดำค่ะ
ปลากดผัดพริกไทยดำเนี่ยค่ะ
ซูชิปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ซูชิปลาเนื้ออ่อนอุ้ยอันนี้ล่ะคะคุณพี่
ทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันปลากายทางร้านมีคนทำอยู่สองคนคุณพี่หนึ่งหนึ่ง
อย่าเพิ่งไปค่ะ ไปแล้ว
และสองที่อยู่ในครัวจ้า ใช่จ้า นี่กินนะคะ อือหือ
อ่า
เหรอ
แบบ
ยังไม่ได้กินเลย
ไม่มีแป้งสักเม็ดอะ ไข่เจียวแบบ คนที่ชอบไข่เจียวเท่านั้นจะเข้าใจเรา
อืม
อืม
อร่อยมาก ต้มยำอ่ะ ขอบคุณค่ะน่าจะเตรียมละ
น้องยำ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยผัดผัก
บ้านะคะ
อร่อยไหมน้องสาว
ลองดูคุณแม่
อร่อยมาก
ยังไม่เด็ด
อันนี้คือเมนูแนะนำคือกบทอดค่ะกบค่ะลองกินดู
ผมไม่กิน
ไม่เคยกินเลยอ่ะ ไม่เคยกินกบ ลองดู
เฮ้ยตองลองดู มันจะแบบ
ลองอะไรกบ
ไม่ได้โดน
อร่อย
เหมือน
อันนี้กบทอดกินครั้งแรกอร่อย
ร้อนวันนี้แล้ว
มาเนี่ย
เฮ้ยอร่อย อิ่มอร่อยมากร้านนี้แนะนำนะคะ นี่เอาเมนูมาให้ดู
ฝากไว้ก่อนนะ
ราคาเอยใดต่างๆนะคะ ถ้าเกิดมาร้านนี้แล้วอยากจะแนะนำมากเลยทอดมันปลากาย แล้วก็ฉู่ฉี่ปลาคังคือแบบอร่อยมาก ก็ราคาน่ารักนะอยู่ที่แบบราคาประมาณ 120ถึง150 ค่ะ ก็สมเหตุสมผลกับวัตถุดิบที่สดมากเป็นแบบปลาแม่น้ำก็ร้านนี้นะคะ เปิดทุกวันเลย 9 โมงถึง 2 ทุ่มปักหมุดมาได้เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ชื่อร้าน ครัวปลากระป่าน นครสวรรค์